ຂ້ອຍຄິດວ່າ
ອີຫຍັງເກາະ?
ບໍ່ໄດ້ເຈັບທ້ອງບໍ່? ຜົວຂ້ອຍກິນໂລດ ກິນໂລດ.
ກິນຫອຍດິບຊະບໍ່? ໂດຍ. ໃຜໃຫ້ເຈົ້າກິນຫອຍດິບ?
ຜົວ.
ຜົວໃຫ້ກິນວ່າຊັ້ນ.
ນີ້ຍັງ
ລູກເຈັບທ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້
ບໍ່ດີ
ເຮັດໄດ້ບາດນີ້
ໄປໂຮງໝໍເດ້.
ນັ້ນ ມີເງິນຢູ່ບໍ່ໄປໂຮງໝໍນະ?
ບໍ່ມີເດ້.
ນັ້ນ ມານີ້ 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 ເອົາມາພີ້ ເອົາມາໃສ່ນ້ຳ.
ປອງນົມຢູ່ຫັ້ນນະ.
ໃສ່ປອງນົມບໍ່?
ໂດຍ ໃສ່ປອງນົມ.
ປອງນົມຢູ່ເຮືອນພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ປອງນົມຢູ່ເທິງເຮືອນພຸ້ນ.
ມັນກະຕາພຸ້ນ.
ເອົາມານີ້ ຂ້ອຍຊິອຸ້ມໃຫ້ຊະ.
ເອົາລູກປະໄວ້ນີ້ເຈົ້ານະ ເອົາໄປເອົາປອງນົມ.
ໄປເອົາຂວດຢາມາເບິດນະ ຂວດ ມີຈັກຂວດມາເບິດນະ ຂ້ອຍຊິເບິ່ງ.
ເງິນບ່າວລາວມາໃຫ້ມື້ນະເບິດແລ້ວບໍ່?
ເງິນບ່າວລາວໃຫ້ຫັ້ນມັນຂາດ.
ຕົວໃດຂາດ?
ຕົວນັ້ນນະເດ້.
ໃບຫຍັງຂາດ?
ໃບຫຍັງ? ເອົາມາເບິ່ງມັນຂາດນີ້.
ຊື້ປຸງບໍ່?
ໂອ້ຍ ຂອງມັນກໍທຳມະດາ ນີ້ຊິໄດ້ ຊິໄດ້ກິນນຳກິນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ກິນແນວມັນບໍ່ນັ້ນ ລູກເຈັບທ້ອງບາດນີ້ ກິນຫອຍດິບວ່າຊັ້ນ.
ໂຕມັນເບົາຢູ່ບໍ່?
ຫື ທ້ອງມັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ເຍິງນີ້ ມັນຄືວ່າລູກເຈັບທ້ອງ. ເປັນຕາເມື່ອຍນຳ. ຕອນມາແບບຄືຄານນະ ມັນຄືວ່າໝໍ ຄືວ່າລູກໝໍເຈັບທ້ອງແບບນັ້ນບໍ? ມານັ່ງລູກ ນັ່ງ ນັ່ງ. ນາງວ່າລູກນາງເຈັບທ້ອງ ເລີຍຊິຖາມເປັນອາການແນວໃດ? ຮະ? ອາການແນວໃດລູກຈະເຈັບທ້ອງນະ? ຈະບອກຂ້ອຍດູ.
ລູກຂ້ອຍ
ແມ່ນ
ເຈັບທ້ອງແລ້ວມັນໄຫ້
ມັນໄຫ້ ມັນໄຫ້ແລ້ວວ່າເຈັບທ້ອງ.
ໂດຍ.
ບຸກເຈົ້າບໍ່ຄິດຕິວ່າມັນຢາກນອນຢາກຫຍັງ?
ກິນເຂົ້າຫັ້ນເດ້ ມັນກິນເຂົ້າແລ້ວໃຫ້ປ້ອນເຂົ້າເລີຍ ມັນຮາກມາ.
ມັນຮາກຊະບໍ່?
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າອີກນີ້ ແຕ່ເຊົ້າ.
ມັນຄືບໍ່ເຫັນໄຫ້ຊະບັດນີ້?
ແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ.
ເບິ່ງກັບມັນເຫື່ອແຕກ ເຫື່ອແຕກ ຂໍຢ້ານມັນຮ້ອນ ມັນຮ້ອນແລ້ວມັນມົນມັດ ແລ້ວມັນໄຫ້ ມັນແອບ.
ເອົາ ກໍໃຫ້ອາບເລີຍນານ ເຊົ້ານີ້
ນານ ເຈົ້າຊິເອົາແຕ່ຢາໃຫ້ລູກກິນຫຼາຍ ລູກບໍ່ເປັນຫຍັງລະຢ່າໃຫ້ມັນກິນຢານະ ມັນບໍ່ໄດ້ດີດອກ.
ຢາຕົວນີ້ເດ້
ອັນນີ້ນະເປັນສະໂລມພຸ້ນ ເອົາໃສ່ໃຫ້ລູກກິນໂລດ.
ສະໂລມພຸ້ນ.
ແມ່ນ ເອົາໃສ່ນ້ຳໃຫ້ລູກ ນີ້ເດ້ ນີ້ເອົາໃສ່ຂວດ ນີ້ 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 ຈັກສີອີກເລີຍນີ້ ນີ້ເອົາຄຸໃສ່ຂວດ ແລ້ວເອົາໃສ່ນ້ຳ ເອົານ້ຳຕົ້ມເດີໃສ່ໃຫ້ລູກນະ ໃຫ້ລູກກິນນ້ຳຕົ້ມ.
ได้ดังไฟขวดที่หลอบอันนี้
จังหน่อยก่อน เป็นอะไรจะยังกินขวนหอยดิบนะไปให้จ้ะ
หอยเด็บฮะ ผู้คอยบ่เป็นหยังดอกกินโลด บ่เป็นหยังลูกบ่เจ็บท้องบ่ หอยก็เลยกิน
หอยเอียง
หอย หอยหยังเจ้าอื่น
สบายดีพี่น้อง
หอยแข้งบ่
หอยแข้ง
หอยแข้ง
หอยปลากวางอันนี้ตัวใหญ่ๆอันนี้
สบายดีสวัสดี FC
หอยปากกวาง
สบายดี FC
อันนี้ อัน
เอิ้นลูกจะมานางบุญเพ็งนะฮะเจ้าจีรอ
หอยปากกวาง
หอยปลากวาง
เอาจีรอแล้วก็มาคั่วกินบะนี่กินพร้อมกันนี่
อยู่ใช่ บุญเพ็ญ ไปเอาจิหล่อมาให้แม่เจ้าหน่อยไว้ เอาจิหล่อหน่อยดิน้ำไผ่ก็
น้ำเมนุษย์นะ
น้ำแม่นุชเอาไว้
มาเอาเงินนี่ไปน้ำ
ไปเอาไว้มาเอาเงินไปให้เพิ่นน้ำไว้
มาเอาเงินไปจ่ายค่าจีรอไปเร็ว
ไปไว้
เร็ว
เจ้า พอเพิ่งไปไหม นี่ไก่นี่กินข้าวอีกฮะ
อันนี้ไก่เจ้าได้หานังลอย ไก่เจ้าได้หานังลอย
ป้าตัวหมุนมาเลยเข้าเอา เอ้ยบ้านไก่ก็กินข้าวพี่น้องเอ้ย
เบิ่งลูกคอได้เด้อ อย่ามันตก
ฮะ
เบิ่งลูกคอได้เด้อ
โดย
อ่ะ
ไก่นั่งร้อยก็กินข้าวอีกบ้านนี่
เอาไว้บุญเพ็ญ ไปเอาจ่ายค่าจิหล่อไว้เอาดู
โอ้ยกัน
ไปเอาจิหล่อมาให้แม่จะขัวเด้อ กินน้ำกันอะไรไว้ นี่เอาเงินไปให้เพิ่นแล้วจิหล่อมา ซื้อจิหล่อให้นางร้อยพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวกิน อีต้นอยู่กับลูก อยู่กับลูก3 คนจะกินยังอยู่ยังบ่มีแนวกิน
งัวกินข้าวบ่ห้องกันสนั่นหวั่นไหวอยู่
ดูดิ จะกินพี่สัง บ่มีแนวกินนะสันจำแจ่มพริกจำเกลือว่ะ มีเหือมีแห้ง คันเฮาบ่มาก็แล้วแล้วเฮาบ่ได้หูนำ
เดี๋ยวระวังเด้อหาจะน้อยง่ายหลัง
<laughs> เฮามาสงสารนางอะไร เนาะ เอาให้ลูกกิน
เด้เพิ่นได้มา นางร้อยได้ของกินเที่ยงไปอีกแล้ว จับแล้วได้ง่ายหลังนะฮะ
ก็เอาให้กิน
บ่กิน
คือบ่นอนลง เอานอนใส่ตักตี
ฮะ
แล้วก็เอาใส่ปากให้ลูก
มันจะแขะได้อันนี้นะเด็กน้อยนะมันก็หูคือกัน
เค
ต้องแบบนั้นเฮ้ย จะลูกนั่งอยู่กับสิยับแดกใส่ปากโลด
เลยพอ พอพอเอาใส่ที่หน่อยให้เด็กมันแขะ
ไปใส่ขี้บาดนี้ บุญเพ็ง
มันสิหักบ่กินยาแล้วหักอีก
นะมันแขะยาอะไรกินยาอะไรหักนะ
เอ้า
บุญเพ็งสิใส่ขี้จีโร่พุ่นน่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย
ใส่แล้วก็ดังไฟครัว
เต้นไปเบิดได้ฮะเฮ้ย เต้นไปเบิดในบุญเพ็ง
พี่เอาขึ้นมาพี่
อย่าเฮ็ดแบบนั้น หมดแล้วเจ้าเห็ดแบบนี้ยา
เอาให้เล่นนางร้อยเอาเทใส่จอกนะยานะให้ลูกเล่น
เอายังเทใส่จอก
ยานี่เกลือแร่เด้
ยา
มันอยากเล่น มันอยากเล่น มันเล่น ก็ค่อยป้อนมันบัด
พูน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 ผู้สิคั่วจิหล่อผู้สิใส่ขี้จิหล่อ
เอาขึ้นมาบัดนี้
จิหล่อเขาเด็ดตีนแล้วบ่
เอาลูก
บ่บุญเพ็ง จิหล่อเอื้อนุชเด็ดตีนแล้วบ่
ยาเจ้าซื้อตอนนั้นให้ หมดแล้วผัวไปทิมแล้วตอนนั้น หมดแล้ว
อันนั้นนะมันเป็นยานั่น ยาอะมอก
ตอนนั้นฮะ
แม่นอะมอกยาดีเจ็บท้อง ยาดีเจ็บท้องนะที่เจ้าไปอันนั้นเด้ ที่เจ้าไปหาหมอกับผัวเจ้าเด้
เลย
ที่เขาให้มานะขวดนั่นนั่นเจ้าไปไว้ใส่
คอยไปจัก บ่ได้เห็นทัวไว้
อันเด้ จะได้เจ้าบกเก็บไว้ ตัวนั่นแหละยาดีเจ็บท้อง
บ่เป็นอะไรมันเรือพองกู
จิหล่อคือบ่เห็นเต็ด
ใช้เอามาขึ้นมาใส่พี่
เขาได้ตีนนำซะบ่
เบิ่งน้ำดู พากันใส่นะใด
อู้คือจิหล่อคือโต
เออเอาน้ำใส่
คือแม่ไข่แท้จิหล่อนี่เฮาบ่นุ่งบ่ตีนเลย
เอาน้ำใส่
เป็นอะไรตั้งประมาณตั้งว่าดอกไม่รู้นะ
ไปเอาน้ำมาไปไปเอาน้ำมาไป
ไปมา
เออ เกือบ <laughs> เออมาแอบได้มันนี่มันบริกินข้าวเนี่ยมันยังแอบ มันบริกินข้าวได้บุญมีนี่
อืม เรามากู
ยิ้วข้าวได้ยังแอบนี่ มันมาเลี้ยงน้ำนะ
งอแง
อยากกินข้าวบ่จากนางลอย ฮะ
มันกินเลยดิ
ปกติบ่ได้งอแงได
แม่ก็อยากพ่อแม่บ้านนี่
อ้าว ลูกก็ให้
เตอบอลเสร็จอันมือแม่ส่งโลด บอลเสร็จจิหล่อ
มากูสิป้อนข้าวบ่เฮ็ด
เอามาป้อนมึงดู
ลูก
ลอย ไก่เจ้าก็ไปย่องเขาเพิ่นแท้น่ะ
เดี๋ยวเขาก็ให้ครั้งอะไรแบบว่านั้น เขา
เบิดเลยบ่ให้อยู่ในหั้นเลยบ่หั่นน่ะ สองตัว
ตีนเหยียบลงเหยียบลง ต้องได้ครั้งแล้วต้องนอน
เดี๋ยวต้องได้ขัง
ครั้งเขาไปเอาน้ำมาที่ใส่กินเหล้าพี่น้อง
ขี่จิหล่อก็กิน
ที่เห็ดกินกินข้าวกับแม่และบ้าน ลูกก็งอแง จักมันเป็นหยังมันบ่อยู่ดีในโตมันบ่เลยได้
เออเอาเทใส่
ปกติมันบ่ค่อยหายดอก
โอ้ย เบิ่งฮะใส่เบิ่งฮะ เอาใส่มัน ใส่ใส่ใส่ ใส่แล้วใส่แล้วแล้วเจ้าก็ไปก่อไฟ
ดังไฟ
ดังไฟ
ขัวกิน
หัว
แต่เจ้าบ่กินก็ได้ค่ะ อันนี้
ไปไล่ได้ไหม
โอ้ย จิโร่ไม่ใช่
มัน
เบิ่งดู สิใส่เป็นอยู่บ่เด้ บัดเพ็งนี่
เบิ่งไปตักน้ำมาให้มันก่อน น้ำมันลอย
ตักมาไว้ล้างมือนำ ใส่เป็นบ่เด้ ใส่ให้ป้าลุงมึงดูบาดนี่ ใส่แล้วบ่ ใส่ในใด ใส่จิโร่ เออ เอาออกเนาะนะมันเนาะ โดย โดย ฮะ ใส่ขี้มันคือบ่ใส่ ใส่ขี้มันออกนำละว่า บุญเพ็ง ใส่ขี้มันออกนำ ใส่เป็นอยู่ขี้ ขี้จิโร่นะ
บ่เป็น
บ่เป็น เบิ่งข่อยสิบอก นี่ แล้วแม่จะว่านั่น นี่ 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 เอาปีกมันออกนี่ นี่ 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 แล้วก็ทั้งหัวมันนี่ นี่ดิ นี่ขี้มันนี่ นี่ แบบนี้ เด้อ ลองดูบาด ฉันจะไปกินกับคบขี้มันละวะ
บ่ได้ตก เออ
เอ้ย เออ
เขาเต้นหรือว่า เขาเต้นแล้วมันไง
โดย ไอ้สูบน้ำให้ถังไว้ให้ไปเต็มเด้อตลอดเด้อ โดย ให้ไอ้บุญเกิง หมอไปป้อนข้าวลูกอีกผู้บ่
บ่
ก้อยข้าว
ให้นางบุญเพ็งไปตักน้ำมากระจอกเดียว
เดี๋ยว
สามเด็กน้อยพี่น้อง
เอายังเนาะ
เอายังกับเด็ก
เด็กน้อย 5 ปี หากินก็ได้ จะกระซำนี่แหละ
ใครละบอกมันยังเห็ดนำ
เดี๋ยวเวลาสิสอนง่ายอยู่พี่น้องค่ะว่า เวลาบอกหันบอกนี่ครับ สอนมันก็เป็นเด้นี่เนี่ย ใช่สิ
เป็นหยัง พอแล้วบ่ มันบ่กิน
มัน
มันบ่อยู่ดีในกระตนกระโตนบ่จัก
เออ แต่ว่ามันบ่ไข่นั่นบ่ไข่ดอก
อ่ะ เพิ่งเฮ็ดหยังบาดนี้
ไข่
โทรหาไผ มีเบอร์บ่
ให้ตลอด
มีเบอร์โทรบ่
ฮะ
เดี๋ยว
ของกินมาเลย
ของกินมา
มันมวน ดึงไอ้พวกกดเบอร์ไกเบอร์น่ะบุญพวกไรอ่ะ โอ้ย ไปก่อนยำเลยเลยตั้งแต่เด้อไปไหนไว้
ของกินมาเลยให้มากินข้าวไปไว้ อันนี้ให้อันนี้กดให้บ่มีเบา สิโทรตามผัวว่าซั่น
เบอร์พอเบอร์
มากินน้ำกันแล้วว่ะ
กินแล้วแต่ใครกินแล้วกินเอง
กินแล้ว อะไร
มากินนำกัน
กินแล้วมาเองก่อนกิน
อ๋อ
ให้สร้างให้โง่มากินนำกัน
มากินน้ำกันแล้วแหละ
ข้าวคอยก็มีอยู่ข้าวเออเรามากินนำกัน
เตอ
น่าเราบ่จักเบอร์
ลูกเลยบ่ได้กินข้าวแต่เช้า
โยเจ้าบ่เว้าลูกเจ้าบ่สบายก็บ่ให้ไปเลย
อ้าวเขาบอกแล้วเด้แต่เช้านะ
บุญเพ่งอ่ะตอกเลยได้หาบุญเพ่ง
กินพี่เฮานะ เอ้ยให้แม่ร้อยเจ้าหันได้บัด กินผักกับจานแจ่ว
ไปให้มันเมื่อเด้อลูกให้ ลูกเจ็บท้อง
มากินข้าวพี่นะไปล้างมือ ไปล้างมือกินข้าวไป
เบอร์ทหาร
ล้างมือเดี๋ยวล้างมือเดี๋ยวไปเอาล้างมือ
โบทหารโบทหารแต่กูฮู้ลูกเบอร์ไฟลูก
เบอร์อ่อนทำได้
เบอร์อ่อนก็บ่เห็นหัดชื่ออ่อน
เลยค่ะชูหนูโทรอะไรหนู เวทแท้
โทรตามผัว
เกิดอะไรขึ้นนางร้อยจะโทรตามผัว
บ่ โทรตามผัวบ่นี่
ให้โทรตามผัว
นะสัตว์นี่ครับเข้านำกัน
ฮัลโหล
ไปล้างมือในเดี๋ยวน้ำน้ำกดมาน้ำนั่นถูกมาไปล้างมือ
เจ้าได้
อันนี้สิล่างให้นี่เร็ว
ไปไว้
บอกกล้ากิน
ให้มันกินข้าวเลยบ่กิน
นี่นางร้อยจะกลับมากินผักกับแจ่วพริก
มันหาย
เฮ้ยแจ่วพริกบ่ได้เนาะ
มันชื่อปรุงก็ได้อ่านพวกมัน
ต้องให้แม่พากินบ่จังกิน
คุยๆกูจากรอ
กินเหล้าก็ยังบ่ได้ใส่ขี้ลูกก็บ่อยู่ ปกติน่ะ มันบ่ได้ยากเลย อันนี้มันปรุงบ่ได้เลย
เตะ เตะตึกไหน
เงินของท่านบ่เพียงพอ
บ่มีเงินบ่
บ่มีเงินเงินหมดเลย
เงินบ่เบิดเงินเบิดให้โทร โอ้
จักแม่นจังไดบุ
เบอร์มีบ่เบอร์น่ะ
เบอร์ก็มี เบิ่มพอไรเป็นใกล้โทรศัพท์ เบอร์มาไกลดี เบอร์ผัวเพลงเป็นใกล้
นี่เบิ่งผู้หญิง
จื่อได้บ่เบอร์น่ะเบิ่งสิโทรให้
ได้
ได้เอาอ่านคันได้
เจ้าแหละ
แน่
เบอร์หยัง
หอยว่าเป็น เขาตะกอนอ่านได้
971
โทรตามผัวไปสิ
971
83044
มันจะจางโดยเตะตรวจมา
83044
ไปทางใดเบิ่งเบอร์ก่อน เจ้านะเว้าจะไปไส พี่มานั่ง มาทางนี้
ไป
ฉันบอก
ไปเต้นเราได้ก็
ให้ร้อยนั่น
ไปนี้
ให้มานั่งให้เว้า
เป็นบ่เว้าบ่ เอ้ยยานี่บ่เขาขาหมดนะ
บ่ได้อันนั้นได้อันนั้นนะ
<laughs> โอ้ละโอ้
สะดมพูน
คือเบอร์ผู้หญิงว่ะ
เงามีนโมเมนได้
อ้าว
อ่านโทรศัพท์ไป
รอรถ
โอ้ย
ทานนะไหม
เขาโทรผิด
เอา
ห่านบ่เว้าซ้ำ
บ่แม่นแล้วตัวนี้ พอหิงบ่ได้ถือโทรศัพท์ท่าน
นี่ได
พอหิงในปะโทรศัพท์อยู่เฮือน
เอาอยู่เฮือนก็ให้เขาเจ้าอยากเขาเจ้ามีเบอร์แล้วให้เจ้าโทรบอกต่อเด้
โอ้ย พูนเข้าคือจัดสรรพูน
ติดชันฮะแล้ว
บ่อย่าเมียเรามีเบอร์คนอื่นให้เราโทรให้หรือว่าขอเบอร์เราอันนี้
เขาบ่จักแล้ว ไผสิแจกเบอร์สะสายนะ
ว่าโทร
<laughs>
แจกเบอร์สะสาย
มีแต่เบอร์ พอหิงในของรู้จัก
เห็นได้แล้วบาดนี้นั่งเลย แหมหัวเสย บ่เป็นหยังนะ
เออน่ะ
หัวตามพ่อแล้วหัวยิ้มบ่
มาบนเพลงกินข้าวนี่
ปง
เต้นมา
ปงลงมันบ่นั่นได้
มานะแม่มานะแม่ บุญเพ็งที่บุญเพ็งไปกินน้ำ หนูไป
กินนี่แล้วกินเนี่ยกินนี่แหละ
ขึ้นมาขึ้นมาใครจะกินขึ้นมา
กินนี่แหละ
เขา
มันบ่กินดอกบุญเพ็งมันสั่ง
มันบ่กล้ามันอยากอาย
มันยานเขาพูดเอาผมไม่ยานหัดขนเนาะ
อยากทอดคนโอ้โกยวะเนาะ
ยาน
นะ
แต่โตก็ยังยาน
กินกินกิน ให้บอกกินกินน้ำกัน
เอากินได้ไหมกูกินแล้วแล้วอันนี้เฮ็ดให้กิน
กินกิน กินน้ำกัน
กิน
เคยขึ้นไหมลูกหล่ะ
ก้อยกุ้งฮะ
ข้าวมานั่งร้อยกินน้ำกัน
อะไร มากินวะ
สดใส่มึงดูหาร้อยมันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะ
มันติดเกือบก็เอาเลย
แม่น
มันเป็นอะไร เก่งของมันเก่งนะได้ ใช่บ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
บวง
บุญเพ็ง
หัว
ขึ้นมาได้แม่หนู
นั่งน้อยกับคุณแหละ
หาหยัง
บวงเรา
ลูกก็บ่อยู่แล้วถาใส่กินเหล้าขัวกินให้ได้เจ้า
มีนะ คือกันบ่
บ่วงบ่
คือว่าเขาใส่สาม
จะบอก
สักอย่างเขาสดน้ำกันก็ได้
ออกไปแล้วเด้อ อ๋อ
เป็นหยัง
มาลาเด้อบวงไปนะมานำ บวง กระโจกระโจ
มาบุญเพชรขึ้นมาไป ขึ้นมาได้แล้ว
นี่เข้า
โอ้เขากระเทือมาอยู่
ทำพูดแล้วพอมันจะมาเนาะเพลงเนาะ เพราะว่าถือข้าวถือน้ำบ่เช้านี้
คือเขาไปนำบ่
คือข้าว
โอ้ยบ่ถือข้าวบ่ได้เลยจัดสั่นเจ้าเอ้ย
โอ้
จุดสั้นคุณ
เป็นอะไร
ย่างลงตะแล้วดีกว่า
การค่ะ
<laughs> เนาะ บ่สิฮอดจะสั่นเนาะ
อืม
ทำย่างไปแล้ว
ย่างไว้อีกบ่เด้อเนี่ย
มา ดู ตอกหอม
ปานนั้นยังดุเนาะ
นะโกโก้หู
โอ้โหโอ้โหสองตะกอนนะ
โอ้ ปลุกแล้ว
เอาให้ร้อยกินกับมันน่ะจังหวะมันสิปนกัน
กิน
เอ้า
อย่าเลย
เอ้าเขาว่ากินก้อยกุ้ง
อืม
หักแล้วกินข้าวเจ้ามา อันนี้ก็เฮ็ดให้กิน เอากิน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 
แล้วเราจะกินนำกัน
เอาคำสองคำพอเป็นพิธีไปได้ กินอิ่มเลย
กันโตตะคือกันโตตะ มันจะจ้าโตเตะตุดมาอยู่
กูดังจะบูมตัวหิน กูเจอซีซีบูมตัวหิน น่ะ โทรศัพท์เราเอาไว้ที่เตียง กระดาษอะโล
เบื่ออ่อนเก่าแล้วก็ตรังเงินอ่ะ
กันเขาเขียนชื่อไว้ก็แม่นอยู่แล้ว
ไอ้โดนเขียน
อันนี้จื่อแต่
เห็นเตลือ
บางเบอร์
มาได้ทั่วตัวมันรับ
เขาบ่ได้โทรได้ลุงใหญ่จักเราไปนำกันจักบ่ลุงใหญ่ ลุงใหญ่ยันแต่ เราก็เคลื่อนอยู่บ้านผมจัก
ว่าลูกบ่อยู่ โตตามผัวลูกบ่อยู่เนาะ
ลูกบ่อยู่ลูกบ่ได้เห็นไห้บ่เห็นห้องว่าเว้ย
อืม
ชื่อว่าจะตาหาเหรอ
ใส่ยังไม่จิตโหลฮะ
ต่อไป
แล้วก็เจ็บเลย
งวยเด้อจะกู
ร้อย
ตำรวจ
ใส่ไม่จิตโหลฮะ
ยาวลึกงอดัง
นี่เอามานอนลงนี่
ให้มันนอนเล่นนะมันบ่ได้เป็นยังไง มันให้มันนอน
ว่าตัวเราเลย นี่
ทำเพลงเอา
ตามให้ดอก
เพียงมาแม่กินข้าว
กินแล้วไหมลูก
ขึ้นมาไว้
โอ้บ่กินเลยยานบ่มี
ย่านยังบุญพิง
ร้อยพาลูกขึ้นมานั่งพาลูกกินมันอยากกินข้าว เจ้าบุพาขึ้นมาแล้วบอกกล้ากิน
พอซะคุยซะทีปะ เยอะๆ ตัวจ้างว่า
เจ้าขึ้นมานั่งนี่ มาบ้านขึ้นมา
พามันกิน
เปิดขึ้นมา
พามันกิน
เอาเลย เถอะ
มึงดูหามากินมึงดู
มาเลย
จิบไข่ก็จะกินต้มหอยปั้นข้าวห้ากำปั้นนี่บ่มุมใส่มุมใส่นะ
มือไปเจ๊
เพราะมึงส่งแม่พาขึ้นมา
มือ
ต้องเอาต้มนี่ไปไก่มัน ให้มันกินได้เดี๋ยวตัวนี้ นี่บวงนี่ตั้งให้ลูกโลด
เจ้าฮัลโหล
ผมบอกว่าขึ้นมา
เอาอ้าปากอันนี้ก็ดี
บ่
<laughs>
<laughs> ที่นี่ตาเหลือกของโลดเนาะ
บ่ได้กินดิบกินสุกบ่
จ้าใส่มา
กินเบิด
อันนี้หิวข้าวหรือยาน
หิวข้าวฮะบ่แนวมันบ่กล้าเข้ามากิน
เบิ่งก็สิตักให้
ตักเองโลดเจ้าญาติสิจ้ะ เห็นกันอยู่คู่มื้อ
เห็นกันเลยยาน
เนาะนางลอย
เห็นคู่มือคู่มือ
เอาถ้วยมาอีกตี
นักเข้ามา
แล้วว่าลูกนะ
บอกก็จะให้บุญเพ็ญไปเอาถ้วยมาถ้วยเปล่านะจะได้ตักเอาใส่เด้
บ่ให้มันกิน
มันจะกินง่าย
เด้
กินอ่างนั่งร้อยเลยไหมอ๋อ
กินเลย
เขากินนางก็มีแหละพี่น้องเอ้ยถือจะหลอมให้นาง
เลย
เขากินแล้วพุ่นเลย
พอกินเล็บตอนนั้นกิน หอย
กินหอย
ดูอีกนี่อยู่เลย
น่าทีหลังอย่ากินเด้อ
ดอก
ลูกเก็บท้อง
ให้มันกินนมใครนี่อันนี้กินนมไหม จักแล้วนมอะไร มันบ่กิน
อ้าวเนี่ยมันกินนมมันก็
เคยกินอยู่ พังว่านี่นางเคยกินอยู่
หากบ่มีเงินสิซื้อให้
ลูกเจ็บท้องยังมากินอีกอยู่
ผัวแล้ว กินเลยลูกบ่เจ็บดอกน่ะ แบบนี้ ให้ป้อนข้าวเลยมันเสียหาย ยากในลูกแล้ว
มันอืดท้องมันบ่ สงสัยมันอืดท้องมันแล้วมันกินอยู่จังนั้นน่ะ
ยังบ่อยากได้ลูกเลย
มันเลยลูก
มันยากเลี้ยงลูกยากเลี้ยงสิเฮ็ดแบบนี้
จะอย่าแล้ว
บ่แล้ว
เอาถ้วยมาให้ เงิน